เปิดแล้วนะคะ สาขาใหม่ของ Hoop Station ที่ M Sphere ร้านสวยงามลวดลายกราฟฟิตี้สุดเท่แถมมีสนามให้ซ้อมมือกันด้วยค่ะ สำหรับโค้ดส่วนลดเดือนพฤษภาคม Hoops 23DV นึกถึงสินค้าบาสเกตบอลนึกถึง Hoop Station สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวกันเป็นเองก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราดูเกมกันใน Playback กับเพื่อนๆเนี่ยสนุกอบอุ่นมากๆเลยไลฟ์กันยาวๆแบบ Double Header กันเลยทีเดียวใน Playback นะคะ ตั้งแต่ช่วง7โมงครึ่งใช่ไหมคะมิเน่จนกระทั่งถึงช่วงเที่ยงถึงจะแยกย้ายกันไปทานข้าวกลางวัน
ใช่ครับ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ และตอนนี้ค่ะเรามีการไลฟ์นะคะ ดูเกมด้วยกันแล้วก็พากย์ไทยทุกวันเลยจริงๆ ใครยังไม่มี NBA League Pass เป็นโอกาสดีแล้วต้องรีบสมัคร NBA League Pass เลยค่ะ คุ้มสุดๆเลย เพียงแค่ 300 บาทเท่านั้นแบบ Standard ดูได้ทุกวันทุกคู่ทุกเกมจนกระทั่งจบฤดูกาลเน้นย้ำนะคะ ไม่ใช่ต่อเดือน จนกระทั่งจบฤดูกาลไปจนกระทั่งถึงช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้เลยนะคะ ถ้าหากแบบพรีเมียมค่ะ 390 บาท ดูพร้อมกันได้ 3 device ทุกวันทุกคู่ทุกเกมเช่นเดียวกันจนกระทั่งจบฤดูกาลค่ะเพื่อนๆใครยังไม่มีรีบสมัครด่วน แล้วก็ขอฝากสปอนเซอร์อีกเจ้าหนึ่งนะคะ เป็นสปอนเซอร์ที่อยู่กับพวกเรามานานใจดีกับพวกเราตลอดเลยค่ะ Hoop Station เพื่อนๆช้อปปิ้งออนไลน์ที่ www.hoopstationth.com นะคะ ใส่โค้ดส่วนลดค่ะ hoops 23 dv เป็นโค้ดส่วนลดของพวกเรานะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้รับส่วนลด 10%เลยสำหรับสินค้าราคาปกติ แต่ว่าอยากจะให้ใส่โค้ดทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้เรามาเข้าสู่เกมกันก่อนเลยดีกว่า เป็นศึกของทีมอันดับ 2 ทั้ง 2 ฝั่งนะครับ เริ่มกันที่ฝั่งตะวันออกกันก่อนเลย new york knicks เจอกับอินเดียนาเพเซอร์สครับ
Knicks วันนี้นะคะมีการปรับเปลี่ยนค่ะใช้มาสแบบราลงเป็นตัวจริงในขณะที่เพเซอร์พวกเขายังคงใช้ผู้เล่นชุดหลักชุดเดิม เริ่มเกมมาเพเซอร์ออกตัวดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการยิงทั้ง 2 แล้วก็ 3 คะแนนมาได้หมดเลยค่ะนำไปก่อน จนกระทั่งช่วงท้าย quarter แรก Knicks run 15-3 กลับขึ้นมานำจากนั้นค่ะก็นำยาวเลย jalen Big Body brunson ของ NBA เนี่ยมีฟอร์มที่สุดยอดเหลือเกินทำไมต้องหัวเราะแบบนั้นคะมันกระตุกมากแบบ <laughs> อยู่ในลำคอ จบครึ่งแรก new york knicks เนี่ยนำกว่า 15 แต้มเข้าสู่ครึ่งหลัง knicks จึงคงมีเกมรับที่ดีการ rebound ที่เหนือกว่ามากเพเซอร์เบรกเกมบุกของ brunson ไม่อยู่เลยจริงๆค่ะหนีห่างออกไปเรื่อยๆเลยค่ะห่างระดับ 30 แต้ม knicks มาดีจริงๆนะคะ เกมนี้เพเซอร์สู้ไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็เป็น new york knicks ที่เอาชนะไปได้ในบ้านของตัวเอง 121-91 ขึ้นนำซีรีส์ 3-2 แฟนๆ วันนี้เชียร์กันแบบกระหึ่มลั่นแล้วมีความสุขมากๆจริงๆค่ะ
จริงครับ สำหรับเพเซอร์สในเกมวันนี้นะครับทีมของพวกเขาดูเหมือนเป็นคนละทีมกับในเกมที่ผ่านมา เกมวันนี้ของเพเซอร์สเหมือนกับ new york knicks ในเกม 4 ยังไงอย่างนั้นเลยครับ พลังในการต่อสู้เทียบกันไม่ได้เลย ใครจะเชื่อว่า new york knicks rebound เกมบุก 20 ครั้งครับ ฟังไม่ผิด 20 ครั้ง ในขณะที่เพเซอร์สทั้งทีม rebound ทั้งเกมนะครับได้ 24 ครั้ง เจอจอชฮาร์กับไอเซฮาร์เทนสไตน์2คนนี้ rebound 2คนรวมกันนะครับได้ 28 ครั้ง มากกว่าเพเซอร์สทั้งทีม และแบบนี้จะสู้กันยังไงไหวครับ และการที่เพเซอร์สโดน rebound เกมบุกเยอะขนาดนี้นะครับ พวกเขาเจอการเปลี่ยนเป็นแต้มซ้ำดาบ 2 สูงถึง 26 แต้ม จุดนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นปัญหาหลักของเพเซอร์สในเกมวันนี้ไทริสแฮร์ริเบอร์ตันในช่วง 3 เกมที่ผ่านมาค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของตัวเขาอยู่ที่ 29.7 แต้มต่อเกม แต่ในเกมวันนี้หายไปเลยครับ การทำแต้มเหลือเพียงแค่ 13 แต้ม การ assist ที่เป็นฉายาของเขาคือ Assist King วันนี้ทำได้เพียงแค่ 5 assist มันก็เลยทำให้เกมของ
อืม
Pacers ไม่มีความไหลลื่น เพื่อนร่วมทีมทุกคนแม้ว่าจะพยายามเต็มที่นะครับ แต่เกมมันติดติดขัดขัดๆยากเหลือเกินพาสคาลเซียคัมวันนี้ 22 แต้มนะครับมาลส์เทอร์เนอร์อีก 16 แต้ม ช่วยทั้งยิง 3 ช่วยทั้งทำแต้มทุกอย่างนะครับ แต่ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยไม่ไหวจริง ๆ ทุกครั้งที่เพเซอร์สพยายามไล่เข้ามานะครับ ก็โดน new york knicks run คืนตลอดแล้วก็หนีห่างระดับ 2 หลัก หลังจะจบเกมการแข่งขันในวันนี้ทั้งตัวของไทริสแฮร์ริเบอร์ตันรวมไปถึงหัวหน้าโค้ชของพวกเขาอย่างริกคาร์ไลน์นะครับออกมาคิดตรงกันครับว่า ในเกมวันนี้เนี่ยทีมของพวกเขาเป็นรองเรื่องของการ rebound แบบสุดกู่ พลังในการต่อสู้ก็เทียบกับ new york knicks ไม่ได้เลย ตอนนี้สถานการณ์ของเพเซอร์เนี่ยเหมือนอยู่ในสถานการณ์หลังพิงฝานะครับแพ้อีกไม่ได้
อืมค่ะ
ถ้าเกิดแพ้อีกก็คือจบฤดูกาลทันที พวกเขาจะทำได้หรือเปล่าในเกม 6 นะครับ เรามาติดตามชมไปด้วยกัน ในส่วนของ new york knicks ต้องบอกเลยว่าในเกมวันนี้เนี่ยเอาใจเพิ่มเข้าไปอีกเท่าตัว
ยกให้
ยกให้ครับ ฤดูกาลนี้
<laughs>
new york knicks ได้ใจแฟนๆบาสทั้งโลกจริงๆนะครับใครจะเชื่อครับว่านักกีฬาที่เหลืออยู่ที่โอ้โหเต็มไปด้วยสภาพร่างกายที่กรอบ
เออค่ะ ตอนแรกตูนคิดว่าเกมนี้จะกรอบจะไม่ไหวนะตูนคิดว่ายังไงเพเซอร์ต้องมาแน่ๆเกมนี้ไม่รอด
แต่กลับกลายเป็นไม่ใช่อย่างนั้นครับ jalen บิ๊กบอดี้
เออ
brunson กลับมาอีกครั้งหนึ่งเฉพาะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยทำคนเดียวถึง
ขอท่าด้วย
28 แต้มนะครับจาก 44 แต้มที่ตัวเองทำได้ เราจะเห็นหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกยากๆนะครับหรือว่าจะเจอแอรอนนีสมิธมาประกบยังไงวันนี้
อือหือ
jalen brunson เนี่ยทั้งหลอกข้ามไปวางยิง 3 ยิง 2 ยิงระยะกลางวางซ้ายวางขวามาหมดทุกอย่างเลยครับ เกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ 7 ของตัวเขาแล้วนะครับในเพลย์ออฟที่ในช่วงครึ่งแรกสามารถทำแต่ระดับอย่างน้อย 20 แต้มได้การทำระดับ 20 แต้มเฉพาะในช่วงครึ่งแรกแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ ขนาดคาเมโลแอนโทนีตำนานชื่อดังของทีม new york knicks ตลอดที่อยู่กับ new york knicks ยังไม่สามารถทำได้เยอะเท่ากับ jalen brunson มากไปกว่านั้นในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมระดับอย่างน้อย 40 แต้มเกมที่ 5 ในเพลย์ออฟของ jalen brunson นี่ถือว่าเป็นคนแรกต่อจาก lebron james ในปี 2018 ที่ในเพลย์ออฟเดียวนะครับสามารถมีเกมระดับอย่างน้อย 40 แต้มได้เยอะขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อเลยว่า jalen brunson จะทำได้ เกมที่ผ่านมาเหมือนหมดแท้งแล้วนะครับ แต่วันนี้ไปเติมพลังมาโนวา1ทำได้ดีไปดูโนวา2ครับ อย่างจอชกระต่ายเอนเนอร์ไจเซอร์ในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกันแล้วนะครับ ที่ตัวของเขาลงสนามไม่ถึง 40 นาที ถือว่าเป็นของหายากมากๆเลย แต่ว่าวันนี้ไม่ลงไม่ถึง 40 นาทีไม่เป็นไรครับ แต่ผลงานยังคงยอดเยี่ยม วันนี้ทำไปถึง 18 แต้ม 11 rebound นะครับเป็น double double ก็ยังคงป่วนครับ ยังคงวิ่งพล่านไปทั่วสนาม มีการชน มีการ set screen มีการยิง 3 คะแนนทำทุกอย่างให้กับทางทีม เสริมงานให้กับโนวา1นะครับ แม้ว่าโนวา3อย่างดอนเต้ดิวิเชนโซวันนี้จะยิงบอร์ดแค่ไหนก็ตาม 3 คะแนนยิงไม่ลงเลยสักลูกเดียวไม่เป็นไรครับ วันนี้โนวาทั้ง 3 คนนะครับร่วมพลังกันครับทำแต้มรวมกันถึง 70 แต้ม ก็เลยทำให้ new york knicks ในเกมวันนี้ทำได้ดีมากๆเลย คนอื่นๆที่เหลืออยู่ก็ก้าวขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ โดยเฉพาะไอเซฮาร์เทนสไตน์ในเกมวันนี้ไอเซฮาร์เทนสไตน์ทำไป 7 แต้มกับ 17 rebound นะครับ เป็น rebound เกมบุกถึง 12 ครั้ง ฟังไม่ผิดนะ 12 ครั้ง
คือวันนี้เห็นแต่ไอเซฮันเทนสไตน์อยู่ตรงแถวห่วงตลอดทุกครั้งเลยค่ะคือเก็บบอลได้ตลอดเลยจริงๆ
ใช่ครับ เพเซอร์สทั้งทีมเนี่ยมี rebound เกมบุกได้เพียงแค่ 5 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ เจอไอเซฮาร์เทนสไตน์คนเดียวเนี่ยป่วนทั้งทีมเลย และไมล์แม็กไบรน์เป็นอีกคนหนึ่งครับที่น่าชื่นชม วันนี้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงนะครับ ครั้งแรกในเพลย์ออฟของตัวเขา แล้วก็ทำแต้มครับช่วยทั้งยิง 3 ช่วยทั้งการข้ามนะครับตันเล่นเกมสวนกลับเร็ว วันนี้ทำไปอีก 17 แต้ม และที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ นั่นคือปัจจัย X ของทีมอีกหนึ่งคนครับ ใครจะเชื่อครับว่าพี่เบิร์กครับอเล็กซ์เบิร์กก้าวขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเกินทำวันนี้ทำไป 18 แต้มนะครับ ยิง 3 คะแนนลงไป 5 ลูก ตัวของเขาเนี่ยทำให้โค้ชทอมทิบโดมีโอกาสให้จอชฮาร์ตได้พักเพิ่มมากขึ้น นี่ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดพี่เบิร์กไม่สามารถทำได้แบบนี้เนี่ยจอชฮาร์ตก็พักไม่ได้ นี่ถือว่าเป็นเกมที่ 2 แล้วนะครับ อย่างที่บอก การที่จอชฮาร์ตลงสนามไม่ถึง 40 นาทีเนี่ยทำให้ร่างกายของตัวเขาฟื้นขึ้นเยอะเลย และไหนจะมี Precious Achiuwa อีกคนหนึ่งนะครับ ระหว่างที่ทีมไม่มี OG Anunoby ชัยชนะในวันนี้ถือว่าเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินของ new york knicks สู่ในใจแฟนๆบาสทั้งโลกจริงๆ
และบัดนี้ค่ะพวกเขาเหลือชัยชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นจะสามารถเข้าสู่นัดชิงสายครั้งแรกในรอบ 24 ปี ครั้งสุดท้ายนะคะตั้งแต่ปี 2000 เรามารอติดตามชมนะคะว่า new york knicks พวกเขาจะทำได้หรือไม่ เราไปต่อกันที่คู่ที่ 2 เลยค่ะ ทีมอันดับ 2 ของฝั่งตะวันตก denver nuggets เปิดบ้านรับการมาเยือนทีวูฟก่อนเกมไม่นานเองนะคะข่าวเซ็งๆของแฟนทีวูฟค่ะนั่นก็คือไมค์คอลลี่เจ็บที่บริเวณเอ็นร้อยหวายเท้าขวาไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ ก็เป็นนิเคลอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์ลงแทนเริ่มเกมมาทั้ง 2 ทีมยังคงสู้กันได้ดีค่ะระทึกตลอดเลยทีวูฟได้คาร์ลแอนโทนีทาวร่วมกับโกแบร์นะคะแล้วก็อเล็กซานเดอร์วอลเกอร์ช่วยกันทำแต้มในช่วงที่แอนท์แมนยังคงเงียบๆแต้มไม่เดินเพราะว่าเจอเกมรับของ nuggets เนี่ยบีบให้เล่นยากต้องถ่ายบอลออกตลอดเลยค่ะ
ใช่
nuggets วันนี้ก็สบายๆค่ะได้ฟอร์มเทพ MVP ของ nikola jokic ทั้งทำแต้มแล้วก็จ่ายให้กับเพื่อนไปเรื่อยๆทุกอย่างเนี่ยแลดูมันง่ายไปหมดจริงๆจบครึ่งแรก
จริง
nuggets นำแค่6แต้มแต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังสิคะเกมรับของทีวูฟเนี่ยเบรก nuggets ไม่อยู่เบรกเกมบุกของ jokic ไม่ได้เลยจริงๆ nuggets ค่อยๆหนีห่างออกไปเรื่อยๆแม้ว่าทีวูฟจะพยายามไล่ตามมาอย่างไรก็ตามแต่
อืม
nuggets ก็หนีห่างรักษาการนำได้แบบ2หลักตลอดตอนแรกช่วงท้ายเกมเนี่ยรู้สึกว่าไล่มาจนกระทั่งมีความหวังแล้วแต่ nuggets เนี่ยก็ต่อโต้ได้ตลอดเลยค่ะทีวูฟไล่ยังไงก็ไม่ทันจริงๆเกมนี้
หนีออกไปอีก
nuggets เอาชนะไปได้ 112-97 ขึ้นนำซีรีส์ 3-2 แชมป์เก่าชนะ3เกมติดแล้วตอนนี้ค่ะโอ้โหชะตากรรมของทีวูฟเป็นยังไงบ้างคะเอมิเน่
คือพอเห็นเกมวันนี้นะครับของทีวูฟเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาเหมือนใจเสียแล้วนะ จากตอนแรกที่นำมาอยู่ 2-0 นะครับมาโดน 3 เกมติดแบบนี้ข้างในลึกๆในใจก็ค่อนข้างกังวลแล้วล่ะ
เกี่ยวว่ากันนี้แต่นักกีฬาเลยแฟนๆที่เชียร์อยู่ก็ใจเสียเหมือนกันค่ะ
ใช่ แล้วมาเจอปัญหาการบาดเจ็บของไมค์คอนลี่นะครับในเกมที่แบบมันสำคัญมากๆเลยในเกมวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าซีรีส์เสมอกันอยู่ 2-2 และทีมที่ขึ้นนำได้ 3-2 ก่อนเนี่ยมีโอกาสชนะซีรีส์สูงถึง 42% แล้วไมค์คอลลี่ก็ดันมาเจ็บเกมนี้นะครับแต่ก็อย่าไปโทษเขาเลยครับเขาลงไม่ไหวถ้าเกิดลงได้เนี่ยไมค์คอลลี่ไม่ยอมพลาดอย่างแน่นอนแล้วทุกคนก็ทราบกันดีว่าไมค์คอลลี่เนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงเป็นเหมือนนักกีฬาที่คอยเชื่อมการเล่นของ
อือฮึ
Big Three ทั้ง 3 คนนะครับไม่ว่าจะเป็นรูดี้โกแบร์คาร์ลแอนโทนีทาวรวมไปถึงแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดมันจะทำให้เกมของทั้ง
อืมค่ะ
3 คนนี้เนี่ยง่ายขึ้นมีความต่อเนื่องที่มากขึ้นก่อนหน้านี้ 4 เกมเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าตัวของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มสูงถึง 33.3 แต้มต่อเกมแล้วก็พยายามทำแต้มแบกทุกคนในทีมนะครับพยายามรอให้ทุกคนในทีมเนี่ยก้าวขึ้นมาเสริม
อืม
บางเกมก็มีคนหนึ่งบางเกมก็มี 2 คนแต่มันก็ยังไม่มากพอในเกมวันนี้ทุกคนเนี่ยพยายามก้าวขึ้นมานะครับอย่างคาร์ลแอนโทนีทาวเนี่ย วันนี้ก็ทำไป 23 แต้มนะวันนี้ 23 แต้มแล้วมีอาการบาดเจ็บที่เข่าอยู่นิดนึงแต่ก็ยังสามารถเล่นต่อไปได้ก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วนะครับแม้ว่าในช่วงครึ่งหลังอาจจะดูเงียบๆไปก็ตามรูดี้โกแบร์เนี่ยน่าสงสารที่สุดเลยครับนอกจากการเล่นเกมรับนะครับแม้ว่าจะเป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีแต่การที่จะต้องมาประกบกับตัวของ
อืม
nikola jokic ที่เป็นระดับ MVP 3 สมัยนี่มันยากเกินไปแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปี 4 สมัยเนี่ยเอา MVP 3 สมัยไม่อยู่จริงๆทำยังไงพยายามเต็มที่แล้วจริงๆคือจะไปว่าโกแบร์เล่นเกมรับไม่ดีเนี่ยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาพยายามชนพยายามขวางพยายามเบียดพยายามชูมือทุกอย่าง
อืม
nikola jokic ทำได้หมดวันนี้โกแบร์ก็เต็มที่นะครับ 18 แต้ม 11 rebound นะครับ เป็น double double แถมยังมีบล็อกมีช่วยขโมยอีกอย่างละ 2 ครั้งทำทุกอย่างแล้วจริงๆนิเคลอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์ครับวันนี้ลงมาเป็นตัวจริงแทนไมค์คอลลี่นี่คือพยายามทุกอย่างเช่นเดียวกันแต่ว่าทีมเนี่ยพอเห็นว่าไม่มีไมค์คอลลี่ปุ๊บมีการไปบีบรุมใส่ตัวของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนะครับทำให้ตัวของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดในเกมวันนี้เนี่ยแหละมีปัญหาการยิงการทำแต้มของตัวเขาเนี่ยมันสะดุดไม่มีความต่อเนื่องช่วงแรกเนี่ยยิง
อือฮึ
field goal พลาดเป็นว่าเล่นเลยนะครับพยายามยิงไป 8-9 ครั้งลงมาเพียงแค่ลูกเดียวกว่าที่แต้มของตัวเองจะเริ่มมาเดินเนี่ยแต้มของเกมมันก็เริ่มห่างจนแบบแทบจะไม่มีผลแล้วเนี่ยไล่ยังไงก็ไล่ไม่ทันนะครับจบเกมในวันนี้ตัวของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดมีเพียงแค่18
ค่ะ
แต้มนี่ถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในช่วง 4 เกมแรกของตัวเขาเนี่ยมากเกินไปครับ18 แต้มกับ 33 แต้ม มันก็เลยทำให้พลังในการทำแต้มของทีวูฟไม่มากพอผู้เล่นของ
อือฮึ
Denver Nuggets เนี่ยบีบลุม 2 ทุกครั้งเลยนะครับแทบจะทุกครั้งเลยที่เราเห็นและบอลก็ไปอยู่กับนิเคลอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์แบบนี้ครับเจเดนแม็กแดเนียลและ 2 คนนี้เนี่ยแม้ว่าจะทำแต้มได้บ้างพอสมควรแต่มันก็ไม่มีความต่อเนื่องไม่มีความน่ากลัวขนาดนั้นครับนี่คือแผนที่ทาง
อือฮึ
Denver Nuggets ก็เอามาจัดการใส่แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดและมันก็ได้ผลจริงๆหลังจากจบเกมการแข่งขันวันนี้ตัวของแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเขาก็ได้พูดถึงผลงานการเล่นของ nikola jokic นะครับบอกว่าโอ้โหวันนี้เขาได้แต่หัวเราะครับหัวเราะนี่คือไม่ได้เยาะเย้ยนะได้แต่หัวเราะว่าโอ้โหผลงานแบบนี้แล้วพี่จะให้ผมเล่นกับพี่ยังไงพี่เก่งเกินไปจริงๆครับนี่คือสิ่งที่แอนท์แมนได้แต่ออกมาหัวเราะบอกหลังจบเกมนะครับสู้ไม่ไหวจริงๆครับวันนี้ต้องยอม nikola jokic จริงๆ
คือยิ่งคิดแล้วยิ่งเสียดายแทนทีวูฟจริงๆนะคะเขาอุตส่าห์ขโมยเกมในบ้านของ denver nuggets มาได้2เกมจริงๆแล้วเนี่ยแค่เก็บเกมในบ้านของตัวเองแค่เกมเดียวเท่านั้นนะ Denver Nuggets ก็น่าจะไม่ไหวแล้วแต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำได้ค่ะมิเน่เพราะว่าความสุดยอดของ Denver Nuggets จริงๆ
นี่แหละครับแอดมินตูนอย่างที่บอกนะครับ โค้ชมาโลนได้ออกมาพูดเขาเอา คำสัมภาษณ์ของอดีตหัวหน้าโค้ชของ Houston Rockets ในยุคปี 95 ได้ออกมาบอกนะครับบอกว่าอย่าได้สบประมาทหัวใจการเป็นแชมป์ของพวกเขา
Never underestimate the heart of champion กำลังกินน้ำอยู่นี่พอฟังสัมภาษณ์ปุ๊บ
ใช่ครับ
<coughs> สำลักเลยค่ะ
ใช่เพราะว่าประโยคนี้มันใช้ได้ผลจริงๆนะครับ
<laughs>
การที่นำไปก่อน 2-0 เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าทีมของพวกคุณเนี่ยชนะทีมระดับแชมป์ไปแล้ว
อ่าฮะ
ยังเหลืออีกเยอะครับใครที่ถึง 4 ก่อนถึงจะเป็นฝ่ายชนะดังนั้นแค่ครึ่งทางเนี่ยอย่าเพิ่งประมาทและมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ Denver Nuggets เนี่ยกลับมาได้นะครับและในเกมวันนี้เนี่ยโชว์ให้เห็นเลยว่าพวกเขาพร้อมขนาดไหนครับในการป้องกันแชมป์การเล่นเกมบุกในวันนี้เนี่ยแม้ว่าไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์วันนี้จะยิงไม่ดีนะครับแต้มไม่เดินเลยอะไรก็ตามจามาลเมอรี่นี่ก็เช่นเดียวกันกว่าที่จะมาเดินเครื่องของตัวเองเนี่ยมันก็เป็นในช่วงครึ่งหลังซึ่งมันก็แทบจะไม่ได้มีผลอะไรมากมายเพราะว่าตลอดทั้งเกมในวันนี้เนี่ย nikola jokic ยอดเยี่ยมแอรอนกอร์ดอนยังคงสุดยอดต่อเนื่องครับแม้ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะเจอปัญหาการฟาวแต้มไม่เดินเลยครับแฟนๆก็บอกโอ้โหวันนี้จาก perfect 10 กลายเป็น perfect zero เพราะว่าศูนย์หมดเลย
ตัวเองแหละพูด ตัวเองแหละเป็นคนพูดในช่วงต้นเกม
ใช่ครับ และเป็นไงครับพอกลับลงมาปุ๊บเนี่ยเกมของแอรอนกอร์ดอนก็ต่อเนื่องมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ follow จังหวะที่เพื่อนยิงพลาดแล้วก็จับยัดห่วงลงไปหรือว่าจะเป็นการลุยเข้าไปปิดแต้มนะครับการข้ามการยิงระยะกลางของตัวเขาทุกอย่างมาหมดเลยวันนี้ตัวของแอรอนกอร์ดอนทำไปถึง
อืม
18 แต้ม 10 rebound 5 assist เป็น double double เขากลายเป็น forward คนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ของทีมตั้งแต่ยุคสมัยของคาเมโลแอนโทนีตอนที่อยู่กับ Denver Nuggets แล้วสามารถมีเกมระดับอย่างน้อย 15 แต้ม 10 rebound กับ
อืม
5 assist ได้ในเพลย์ออฟไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับความครบเครื่องขนาดนี้ฟอร์มของแอรอนกอร์ดอนว่าเยี่ยมแล้วแต่ฟอร์มของ nikola jokic เนี่ยสุดยอดเหนือกว่านั้นอีกเท่าตัวครับโอ้โหก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้อดัมซิลเวอร์
อืม ค่ะ
commissioner ของ NBA ได้มามอบถ้วย MVP ที่ 3 นะครับให้กับตัวของ nikola jokic แล้ววันนี้ nikola jokic ก็แสดงผลงานระดับ 3 MVP ให้แฟนๆในสนามได้เห็นแล้วก็ไม่มีผิดหวังครับวันนี้ลูกยากๆทำได้หมดดูง่ายไปหมดอย่างที่แอดมินตูนพูดเขาโชว์จังหวะ footstep ต่างๆนะครับหลอกซ้ายวางขวาหลอกขวาวางซ้ายเล่นซะรูดี้โกแบร์อยากจะเอาถ้วยยอดเยี่ยมแห่งปีเลยเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีคืนเลยไม่รู้จะกันยังไงประกบห่างก็เจอยิง3ประกบชิดก็เจอข้ามเข้าไปวางบอลทุกอย่างครบเครื่องทรงประสิทธิภาพมากๆเฉพาะใน
อืม
quarter ที่3เนี่ยเขาทำคนเดียวถึง16แต้มนะครับจาก40แต้มที่ตัวเองทำได้จบเกมวันนี้ 40 แต้ม 7 rebound 13 assist ด้วยการยิง field goal สูงถึง 68.2% ที่สำคัญไม่มี turnover เลยแม้แต่ครั้งเดียวอันนี้นี่คือเหลือเชื่อมากๆนะครับไม่มี
อืม
turnover เลยแม้แต่ครั้งเดียวนี่ถือว่าเป็นเกมที่ 20 ในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟและเขามีเกมระดับอย่างน้อย 10 assist ได้ในฐานะตำแหน่งเซนเตอร์ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับนี่คือมากที่สุดในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ที่มี
ค่ะ
NBA มามากไปกว่านั้นด้วยผลงานในวันนี้ของ nikola jokic ทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ในรอบ
อืม
40 ฤดูกาลหลังสุดที่มีเกมระดับอย่างน้อย 40 แต้ม 5 rebound กับ 10 assist โดยที่ไม่มี turnover เลยแม้แต่ครั้งเดียวคนแรกคือคริสพอลนะครับที่ทำเอาไว้ได้ในปี 2018 และพอเห็นผลงานเป็นแบบนี้นะครับข้างในลึกๆในใจมันก็อดให้ฉายาไม่ได้
เอาว่ามา
ก็เลยขอนิยามว่า nikola ตัวปัญหาของทุกทีม jokic เพราะว่านี่คือ ultimate weapon จริงๆครับจัดการได้ทุกทีมไม่มีใครหยุดอยู่ หลังจากจบเกมโค้ชไมเคิลมาโลนนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์สั้นๆ ถึงความยอดเยี่ยมของ nikola jokic บอกว่านี่คือ1ใน 9 ของผู้เล่นในประวัติศาสตร์ของ NBA ที่สามารถคว้ารางวัล 3 MVP ได้ สั้นๆ จริงๆครับ นี่คือความยอดเยี่ยมของ nikola jokic ที่โค้ชมาโลนบอกไม่ต้องสาธยายอะไรมาก 3 MVP นี่มันคือเครื่องการันตีแบบเห็นได้ชัดเลย ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
เออเรื่องจริงเลยค่ะ เป็นปัญหาของทุกทีมจริงนะคะ
โอ้โห
แล้ววันนี้ก็เป็นปัญหาของทีวูฟค่ะ วันนี้ทีวูฟเอา nikola jokic ไม่อยู่เลยจริงๆนะ
ขออีกที
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ได้หมดเลย ยังไงนะ
นิโคลาตัวปัญหาของทุกทีมโยคิช
ตัวปัญหาของทุกทีมโยคิช โอ้โห ปัญหามากอะคือตัวปวดหัวแทนทีวูฟเลยจริงๆค่ะแล้วก็ต้องชื่นชมนะคะ
จริงครับ
การแก้เกมของโค้ชมาโลนด้วย
จริง
ที่วันนี้ไล่ตามจับตาย เรียกว่าจับตายแอนเลย วันนี้เกมของแอนเนี่ยไม่เดินเลย พอเวลาผู้เล่นนะคะที่เป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมแต้มไม่เดินปุ๊บอะใจมันก็แป้วแล้วค่ะเอมิเน่ต่อให้แต้มจะตามน้อยหรือว่าตามมากแค่ไหนใจแป้วเลยจริงๆ และเพื่อนอย่าลืมค่ะวันพรุ่งนี้ 8 โมงครึ่งนะคะ เรามารวมใจกันช่วยกันเชียร์ค่ะ Dallas Mavericks เจอกับ OKC Thunder เจอกันใน Playback ใครยังไม่มีนะคะ Playback อย่าลืมโหลดนะคะตูนทิ้งรายละเอียดทั้งหมดไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกด้านล่างค่ะ แล้วก็ฝากสปอนเซอร์ของพวกเรา Hoop Station ด้วยนะคะ ท้ายสุดนี้ค่ะ ไม่อยากพลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีเดของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นิโคลาตัวปัญหาของทุกทีมโยคิช
nikola ตัวปัญหาของทุกทีมโยคิช
โอ้ยทำไมต้องพูดพร้อมกันด้วย